อ้ายไหว
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับ
อ้ายเก่งกะดอ
มาเด้อกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกัน มื้อนี้กินกับต้มไข่พี่น้อง
ฮู้อยู่ว่ารู้โต
กับต้มไข่ไก่
ย้านอ้ายทนรับมือบ่ไหว ตอนน้องตัดสิน
ทางบ้านกินข้าวกับหยังน้อ
ใจ ว่าสิไปจากอ้ายคนนี้
กินง่ายๆ กินให้อิ่มท้องล่ะพี่น้อง
หากะหาแต่ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยน้องไป
ยามใดสิรวยนำเพิ่นบุ
ให้เขาดูแลคือสิดีกว่านี้อ้ายเข้าใจ ก็ยังบ่ลืม ก็ยังคิดฮอดคือเก่า
แก้วใส่
ก็มีแน่ลางเทื่อแอบเหงาแต่ก็พออยู่ไหว
แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะดอ
อิ่มท้องก็มีงาน มีแฮงเฮ็ดงานหรอ
อ้ายยินดีทุกอย่าง พร้อมสิย่างหลีกไปให้พ้น
กินอิ่มนอนหลับ
สิบ่รั้งให้เธอต้องทุกข์ทน เมื่อได้เจอคนใหม่ที่ใช่พอ หากะหาแต่ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไปต่อ
คิดฮอดเด้อคนทางบ้าน
เขาดีกว่าหลายอ้ายยังดีบ่พอ
อีเดียวเดี๋ยวนี้ก็5 โมง 5 โมงเช้า
อ้ายเข้าใจ ก็ยังบ่ลืม
ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง
ก็ยัง
กินพร้อมกันเลย
คือเก่า ก็มีแน่ลางเทื่อแอบเหงาแต่ก็พออยู่ไหว อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอ
กินกันครับ
ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้
ต้มไข่แซ่บๆ
น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟาย
คัก
ที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่